ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม กับผมนะฮะ AKA เม่ามาโมนะฮะ Status กินมาม่าบุรุษที่มีอุดมการณ์อันแรงกล้า ปรารถนาจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับผมใน <laughs> โอเค วันนี้ฮะ รายการคุยกันวันละตัวนะครับ เราจะเพิ่มเป็นคุย 2 ตัวนะครับผม เป็นหุ้นที่ผมเคยคุยมาแล้วนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับก็คือ CGD นะครับผมส่วนหุ้นตัวที่ 2 นั้นก็จะเป็นGUNKULนะครับทำไมผมถึงต้องวนมาคุยเขา อีกครั้งCGD นี่เป็นครั้งที่ 2 นะครับGUNKULนี่จะเป็นครั้งที่ 3 นะครับผม มันก็มีประเด็นแหละ ผมถึงได้วนมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่ CGD กันก่อนนี้ครับ อันนี้คือ time frame มันนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ ใน part แรกของ CGD นั้น ผมก็ได้พูดแบบภาพรวมค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม ส่วนในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในกรอบนี้ก็คือกรอบราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะไปที่ time frame 60 นาทีเลยนะครับผม เพราะว่า time frame 60 นาทีนั้นมันจะมีdetail เยอะนะฮะ ทำให้เราแบบหาแนวรับแนวต้านได้ง่ายขึ้นนะครับผม ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราใช้ time frame ไหนซื้อนะครับ เราก็ควรใช้ time frame นั้นขายเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ผม ตีแนวรับเล่นๆไว้นะครับ 2 จุดนะครับ บริเวณที่ 0.48 กับ 0.45 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนั้นซูมเข้ามาดู บริเวณ วันนี้กันนะครับผม CGD นะครับผม เขาลงมาแตะบริเวณโลที่ 0.48 นะครับผม แล้วก็ มีการซื้อกลับขึ้นมานะครับผม แสดงว่า 0.48 เนี่ย เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆ เขาเคยลงมาแตะนะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เด้งขึ้นไป แตะ แล้วก็มีคนซื้อกลับขึ้นไปนะครับผม แสดงว่าบริเวณนี้ก็สามารถที่จะเป็นแนวรับ ได้เช่นกันนะครับผม ก็คือ เพื่อนๆอาจจะเอา 0.48 เนี่ยเป็นจุดซื้อก็ได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเขาลงมาที่ 0.45 แล้วมันหลุดเนี่ยก็ค่อยคัดนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ 0.48 เนี่ยยังเอาอยู่นะครับผม ในด้านของ แนวรับนะครับ เนี่ย 0.48 นะครับ ยังคงเอาอยู่นะครับผม ส่วน แนวต้านของเขานะครับผม แนวต้านนะครับผม การที่ CGD จะมีลุ้นขึ้นไป บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวถอยออกมาหน่อย บริเวณแนวต้าน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เมาส์อยู่ไหน อันนี้คือ 0.62 นะครับผม นี่คือ ไฮ ใกล้สุดที่เขาเคยทำไว้นะครับผม ก็คือมีแบบล่วงมาแตะ 0.48 แตะ 0.48 แล้วก็ไปเลยนะครับผม แล้วก็ ขึ้นไปได้ สุดแค่ 0.62 นะครับผม คือเราจะไม่ดูย้อนไปไกลมากนะฮะ เราจะดูแบบ บริเวณใกล้ๆนี้ก็พอนะครับ การที่ CGD นะครับ จะสามารถขึ้นไปชนแนว ต้านเดิมนะครับ อยู่ที่ 0.62 นั้น เขาต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะครับ ก็คือบริเวณ 0.51 เพราะว่า 0.51 เนี่ยเคยเป็น นี่ครับดูเมาส์ผมนะฮะเคยเป็นแนวรับเดิมนะครับผมเนี่ย ลงมาทีไรก็รับได้แล้วก็เริ่ม <laughs> ไม่ไหวนะครับผมจนต้องมาพึ่งแนวรับที่ 0.48 นะครับ การที่เขาจะมีลุ้นกลับขึ้นมา ชนแนวต้าน 0.62 นั้น เขาต้องขึ้นมาอยู่ยืน 0.51 ให้มันได้ซะก่อนนะครับ วันนี้ก็กระแทกขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ กระแทกขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ยืนไม่ได้ก็สุดท้ายครับ ปิดอยู่ที่ 0.50 นะครับผมพรุ่งนี้ฮะ รอลุ้นว่าเขาจะมายืนบริเวณ 0.51 นี้ได้ไหม เพราะว่า เส้น EMA 200 นะครับ ดูตรงเมาส์ผมนะฮะ ก็อยู่บริเวณที่ 0.51 นั่นเองนะครับ ถ้าเขายืน 0.51 ได้ เขาก็จะยืนอยู่บนเส้น ME ทุกเส้นนะครับผม นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เขาก็ เริ่มที่จะ มีลุ้นแล้วนะครับผมที่จะมาชนแนวต้านที่ 0.62 นะครับ
Wow.
0.51 กับ 0.62 โอ้ 11 ตังเลยนะครับผม จะคิดเล่นๆนะครับเดี๋ยวลองคิดเล่นๆ16 ตัง เอ้ย 11 ตัง 17% เลยนะครับผม ถ้าสมมุติเนาะสมมติผมไม่ได้ชี้นำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าสมมติใส่ไปสัก 100,000อย่างเงี้ย โอ้คุณก็ได้ 17,000 เลยนะเพื่อนๆเนี่ยช่องนี้
Wow.
เนี่ยนะครับช่องนี้ฮะ เนี่ย แค่นี้เลยแต่ทางนั้นทั้งนี้นะครับ CGD เขาต้องมายืนที่ 0.51 ให้มันได้สักก่อนนะพรุ่งนี้นะ ถ้าล่วงลงมาก็ยังคงเป็นแนวรับที่บริเวณเส้น 0.48 เหมือนเดิมนะครับผมถ้ารับได้ก็ รอลุ้นต่อไปให้เขายืน 0.51 นะครับถ้าล่วงลงมาก็สามารถเอา แนวรับที่ 0.45 เนี่ยเป็นจุดคัดลอดได้นะครับผม
Wow.
จบครับ CGD เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว 0.51 ก็มีลุ้นแล้วนะฮะอีกนิดนึงนะ CGD นะดูวอลลุ่มเขาฮะแห้งมากเลยนะครับผม ก็ยังมีคนซื้อขึ้นมานะครับ หลายๆคนเขาก็ชอบนะแบบนี้นะ วอลลุ่มแห้งๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่ค่อยไปไหนเตาะๆแตะๆอยู่แถวเนี้ย MACD ใน time frame 60 นี่60 นาทีนี่ก็เรียบๆเคียงๆอยู่บริเวณ ศูนย์นี่นะครับ ตอนนี้ RSI ของเขานะก็เลย 50 ขึ้นมาแล้วนะครับผม หรืออยู่แถวๆบริเวณ 50 นะครับ นะ โอเคจบครับ CGD เราไปต่อที่ GUNKUL กันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ GUNKUL แล้วนะครับ นี่คือ Time Frame มันนะครับผม บริเวณที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ โซนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปที่ Time Frame 60 เลยนะครับผม 60 นาทีนะครับ
Wow.
GUNKUL นะครับผมเดี๋ยวผมจะหา แนวรับแบบคร่าวๆสักหน่อยนะครับ ก็คือ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ที่ผมกลับมาดูGUNKULในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันมีประเด็นอยู่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดไหมนะครับผม ตอนนี้ราคาของเขานั้นอยู่ที่ 4.84 นะครับผม เนี่ยกรอบนี้
Wow.
4.84 นะครับ ก็ วันเสาร์ วันศุกร์ที่แล้วนะครับผมเขาก็มากระแทกแล้วรอบนึง ตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็วันนี้ฮะ แรงยังดีนะครับผมก็มากระแทกอีกครั้งหนึ่ง บริเวณที่ 4.88 เนี่ยนะครับ แล้วก็ลงมาพัก ปิดราคาปิดตลาดอยู่ที่ 4.84 นะครับผม ที่ผมกำลังให้ดูอยู่นี่ก็คือ นี่คือ แนวต้านเก่าของเขานะครับ เนี่ย เขาเคยกระแทกหลายครั้งหลายคราวมากเลยนะครับ เนี่ย กว่าเขาจะทะลุผ่านมาที่บริเวณ 5.55 นะครับผม แล้วก็ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 5.05 พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ 5.05 ก่อนที่เขาจะ ทะลุทุกแนวต้านขึ้นไปทำ นิวไฮนะครับผม นี่คือแนวต้านสำคัญนะครับ ที่มีนัยยะสำคัญนะครับผม ทำไมผมถึงให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ เขาพยายามที่จะผ่านแนวต้าน ที่ 4.88 อีกครั้งแล้วนะครับผมเนี่ย 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับผม
Wow.
แล้วที่สำคัญนะครับเส้น EMA 75 นะครับ เส้นนี้นะครับ ลงมา support ที่ราคา 4.88 หรือแถวๆ 4.86 ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าGUNKULนะครับ เขายังยืนราคานี้ได้นะครับผม มีลุ้นแน่นอนนะครับผมขึ้นไป ชนแนวต้านที่ 5.05 เนี่ยครับ แล้วมันก็พอดิบพอดีเหลือเกินนะครับผมบริเวณราคา 5.05 เนี่ย เดี๋ยวผมเอากรอบนี้ออกก่อน ก็คือบริเวณ 5.05 เนี่ย พอดิบพอดีเหลือเกินนะครับ นี่ฮะ เส้น EMA 200 ก็มาบรรจบตรงนี้พอดีนะครับผม โอ้โห นะ เนี่ยนะครับ ต้องทำไม่ได้นะครับผม มีแนวรับที่บริเวณ 4.80 นะครับ ถ้าสมมุติว่า GUNKUL ยังคงไม่ผ่าน แนวต้านที่ 4.88 เขาก็สามารถมายืนบริเวณ 4.80 นะครับ อยู่ที่ช่องนี้ได้นะครับ เขาก็สามารถมายืนอยู่ช่องนี้ได้นะครับ 4.80 ถึง 4.88 เนี่ยครับ เขาสามารถมายืนได้ในบริเวณ นี้นะครับผม เพื่อที่จะรอทะลุแนวต้าน 4.88 ไปนะครับ แล้วก็ 5.05 เป็นแนวต้านถัดไปนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห คือผมกำลังจะบอกว่า ถ้าแบบเราดูกราฟนะเพื่อนๆนะ คือมันสามารถแบบวางแผนได้เลยนะว่าเฮ้ย หุ้นตัวนี้มันอยู่ราคาบริเวณเนี้ย ถ้ามันยืนได้มันจะไปไหนต่อ ถ้ามันไปต่อได้มันจะไปไหนอีกอ่ะ แนวรับนะครับผมก็ยังคงเป็นบริเวณที่ นี่เรามาดูใกล้ๆแล้วนะครับ แนวรับก็จะเป็นบริเวณที่ ทีนี้ ผมจะเอาเส้น EMA ออกก่อน เพราะว่า มันเหมือนกับเดี๋ยวเพื่อนๆแบบ สับสนนะครับ สรุปนะครับ GUNKUL นะครับผมแนวรับสำคัญอยู่ที่ 4.66 นะครับ บริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าสมมติว่าอยากผ่าน 4.88 ไปได้นะครับซึ่งกระแทกมาแล้ว1ครั้งดูเมาส์ผมนะครับ2ครั้งนะครับผม ก็ต้องยืนอยู่แนวรับที่ 4.80 ให้ได้นะครับรอลุ้นกระแทกผ่านนี้จ่อแล้วนะ จ่อแนวต้านแล้วนะครับผม โอ้โหต้องรอลุ้นพรุ่งนี้นะฮะถ้ามีวอลลุ่มมาหน่อยนะครับผมทะลุแน่ 5.05 เนี่ย เจอแน่ๆนะครับผมสำหรับใครแบบเล่นสั้นมากๆนะครับผม พรุ่งนี้ ATO เข้าเลยนะครับคือวัดใจเลยนะครับผมอันนี้คือผมไม่ได้แนะนำเลยไม่ได้ชี้นำนะครับผม อันนี้คือพูดคุยนะครับเล่าสู่กันฟังนะ ผมว่าถ้าพรุ่งนี้ตลาดดีๆตลาดเป็นใจหน่อยนะครับผม ถ้ามีวอลลุ่มสักหน่อยนะครับ น่าจะเห็นทะลุอะฮะ 5.05 นะครับ ไม่ทะลุก็ชนแน่ๆนะครับ หัวแตกเลยฮะ โอเคครับผมสลับ indicator นะครับผม MACD นะครับใน Time Frame 60 นะครับ ตอนนี้อยู่เหนือ0นะครับผม RSI ตอนนี้ก็อยู่เหนือ 50% นะครับผม แล้วก็ดูฮะ คือเขาผ่านจุด oversold มาแล้วนะครับผม เนี่ยเขาผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ oversold นี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำ divergence ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่ราคาเขาอยู่ต่อๆแตะๆอยู่ที่เดิมเนี่ย RSI ใน time frame 60 นาทีเนี่ย เขาก็ทำ divergence ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม รออย่างเดียวนะครับ volume สำหรับ GUNKUL จบครับผมไม่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำในการซื้อขายหุ้นแต่อย่างใดนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับ วันอังคารนะครับผมวันอังคารที่ 23 ครับ ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีกับการลงทุนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คงจบเพียงแค่นี้นะครับผม See you again next time ครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม